ขอบคุณ ลุงบัตร ขอบคุณครับลุง นครหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะลุงนครโอเค
โอเค โอ้เจ๋งนะครับ
บ๊ายบายลูก
ได้ทุกคนนะลูกเดี๋ยวคุณครูเอามาให้นะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงคุณครูมาให้
นะคะ ขอบคุณค่ะลุงบัตรก่อนหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะลุงบัตร
โอเค
เอาใหม่หนึ่งสองสามขอบคุณ ลุงบัตรขอบคุณค่ะลุงนครหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะลุงนครโอเคเอาบ๊ายบายไปแล้ว
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม
โอเค
เดี๋ยวคุณครูเอามาแจกทุกคนเลยนะลูกชอบไหม ชอบไหมโอเคนะชอบนะ
ชอบค่ะชอบค่ะชอบค่ะขอบคุณก่อนลูกขอบคุณครับลุงบัตรหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะลุงบัตร ขอบคุณค่ะลุงนครหนึ่งสองสามอ่าโอเค บ๊ายบายไป
วันนี้เด็กๆเรามีความสุขมากนะคะรับของแล้วก็สวัสดียกมือไหว้ด้วยความงดงามค่ะเป็นการขอบคุณที่สวยงามนะลูกนะเป็นการขอบคุณที่สวยงามนะคะหลังจากจุดป.6 ตรงนี้แล้วนะคะ คณะของท่าน อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
ตอนนี้เห็นไหมคนบ้าคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยจะประสาทหลอนนะฮะแล้วก็ไป ทำความเดือดร้อนให้กับสังคมทำร้ายพ่อทำร้ายแม่หนูเห็นกันไหมในโทรทัศน์เนี่ย เพราะฉะนั้นมาวันนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ต้องการจะให้หนูเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดห่างไกลจากยาเสพติดได้ไหมลูก เสียงดังๆหน่อยลูก โอเคเดี๋ยวสัญญานะลูกขอ3ข้อนะ3ข้อ ข้อที่1ต้องเป็นเด็กดีนะครับเชื่อคุณครูเชื่อคุณพ่อคุณแม่ข้อที่2ตั้งใจเรียนข้อที่3ห่างไกลยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอเป็นกำลังใจให้หนูเพราะตอนนี้อำเภอสูงเนินเราทำไมรู้ไหมลูกอำเภอสูงเนินเราเป็นอำเภอเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็เป็นเมืองอุตสาหกรรม ที่โดดเด่นที่สุดในจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็เลยต้องใจเรียนได้ไหมครับ ข้อที่3ห่างไกลยาเสพติดได้ไหมครับ โอ้เก่งมากลูกยาเสพติดตอนนี้อันตรายมาก ใครไปยุ่งเกี่ยวกับยาบ้ายาเสพติดนะเห็นไหมหลอนเห็นไหมคนที่